โวยวายจังเพื่อนถูกยิงแค่นี้ ชอบจังตีลังกานะ สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกู๊ดจี่เกมและเกม Evil Monster มาเราไปต่อกันเลยครับ คลิปนี้เราลงมาถึงใจกลางแล้วนู้นนะรังแห่งซอมบี้ อยู่ เกือบจะถึง เขาเรียกอะไรที่เป็นลาวาหินหนืด ใจกลางของโลก โลกไม่ใช่โรค <laughs> เป็นรังของนอนซอมนู่นนะเต็มไปหมดเลย โอ้โห นี่เนี่ยคุณนอนทักคุณนอน ไม่สนเลย โดนละทีเนี้ย เสียงแกดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโดนคุณนอนนะ มาขึ้นมา คุณนอนขึ้นมาเลยคุณนอนแบกไม้ตะลุมปุ๊บมา อย่างนั้นแหละไม่ต้องหวด โอ้โห ไหนลองดูสิ จะตีลังกาอีกไหม ไม่สะทกสะเทือน มาแล้วจะพาไปดูอะไร เต็มเลยอ่ะ ทำไมนอนซอมมันทั้งเยอะจังมาดูนี่คุณผู้ชม จะมีหัวหน้าใหญ่เขา ตัวร้ายๆเลยเนี่ย โอ้โหนอนซอมแบทแมนแบทซอมบี้แล้วนู่น กินไฟเป็นอาหาร กำจัดลูกกระจอกทีละตัวก่อน มานอน มาให้กำจัดทีละตัวก่อน แต่กำจัดไอ้แมงงงเงงก่อนแมงคองแคงก่อน แล้วก็ไปเติมเลือดเลือดมีแค่300นี่แมงคองแคง โอ้โหตายยาก ตัวหนึ่ง เข้ามา เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ซิกแซก เติมเลือดก่อน นี่สำคัญ ไป เกือบจะถึงใจกลางของโลกเลยมั้งเนี่ย มีหินเนิร์ด ลุย มานอนซอมมา มาอยู่ทำไมในหินนงหินเนินเนี่ย มีของเก็บของ รอแป๊บนึง มีอะไรมั่งโอ้นี่สำคัญ <laughs> ดูเขาทำบ้านเขาหน้าอยู่กันนอนซอม มาแล้วมาแล้วอันนี้ลูกกระจอก ตายง่ายถ้าโดนหัว โน่น ดูซิมีของอะไรให้อีก ยา ค่อยไป แล้วร่วงไม่เป็นท่า เร่ ดูสินะ โอ้โหมาอยู่กันได้ยังไงดูไอ้ตัวกินไฟนั่น โดนละโดนละ มาคุณนอนมา มาทั้งสองหน่อนะคุณนอนซอมมา มาเลย มาให้ละเลงซะโดยดี เสร็จแล้วพี่ก็จะได้ไปจัดการลูกพี่ของคุณนอน เดี๋ยวให้เอาของ ชึบ อะชึบโดด มา โอ้โห ตัวใหม่อ่ะคุณผู้ชม การตัวไหนหรือมาพร้อมๆกัน ร้องดังเฮี้ยๆเลยอ่ะ ไม่โหดเหมือนกินไฟเลยดูดิ โอ้โห ไหนเรา <laughs> ตายเรามีวาร์ปมาหลอกเราอีก โอ้ติดเลยคุณผู้ชม ขวางอะถึงตายแล้วก็ขวางอะ ไอ้แบทซอมบี้ มานี่มึงอะ มึงไม่มาแล้วกูไปหามึงนะมึงฮะ ว่าไงพวก เออ ยังไงหึยังไงหึ เอ้าตายง่ายจัง <laughs> เดี๋ยวจะบอกวิธีไป ไปบอกเขาทำไม มาบนี่ นกก็มีไว้ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมข้ามไปได้แล้ว โอ้โหปืนอีโบะ โอเค อาจจะพาชมวิว ซอสมะเขือเทศ ยังก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ รับรองมันขึ้นเรื่อยๆสวัสดีครับ